สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็วันนี้ก็จะมาแต่งหน้านะคะ เนื่องจากวันนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้าเลย ดูสีโทรมมากเลยค่ะ โอเคไปดูกันเลยนะจ๊ะ เครื่องสำอางของนุกกี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีแค่นี้เอง ไม่เยอะ ขนกับขนตาแค่นั้น เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแค่นี้มันทำให้นุกกี้สวยได้ไหม ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ลงรองพื้นก่อนนะคะ รองพื้นนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ ก็ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ลงบางๆพอค่ะ เพราะเราออกกลางวัน ต่อมาก็เป็นแป้งฝุ่นนะคะ พี่นุกกี้ใช้แป้งฝุ่นค่ะ ทา ทา ต้องทา ทา นม นม เอานม ท้องท้ายเนียน ต้องนม นม ปัดนม ปัดนม มาก็เขียนคิ้วเลยค่ะ ลวกๆแบบคนแต่งหน้าไม่เป็นนะคะ ขีดปื๊ดข้างบนก่อน ขีดข้างล่างปื๊ด แล้วก็ลากหักยาว นี่ ขีดข้างบน แล้วก็หักยาว ก็ได้แล้วค่ะ ลบตรงนี้นิดนึง ชวบ ชวบ เห็นไหม ปัด ได้คิ้วแล้ว มงกุฎแห่งใบหน้าของเราเวอร์ อืม สวยไหม ตาก็ไม่มีนะ อายไลเนอร์แบบเป็นดินสอค่ะ หรือจะอะไรก็ได้เป็นแท่งหมุนๆนะคะ หลับตานะ ดึงตาบุ๊บ กรีดแม่งไปเลยค่ะ นะคะ มันก็จะดูแบบเฉียวๆนิดนึง แต่มันยังไม่เสร็จนะคะ มันต้องมีตรงนี้ห่างตานิดนึง ก็ลากลงมาค่ะเบาๆ บางครั้งบางคนต้องใช้แปรงใช่ไหมเพื่อแบบว่าเกลี่ย แต่พี่นุกกี้ไม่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 มีค่ะ ก็คือประหยัดใช้ตรงนี้แหละค่ะตูด แต่เช็ดนิดนึงนะคะ เพื่อความสะอาดเดี๋ยวตาบอดนะจ๊ะ นี่ทำอย่างนี้ แล้วก็ ถูๆไปค่ะ มันจะเหมือนว่าเออตาล่างเรามีการเขียนนะ เห็นไหม ไม่ต้องไปซื้อแปรงปัดเลยค่ะ ไปก็ติดขนตานะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไง เลิศปะ แล้วก็จัดทรงผมแป๊บหนึ่ง คนสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าพี่นุกกี้ทำไมถึงไม่ทาลิป พี่นุกกี้เป็นคนที่ไม่ชอบทาลิปค่ะ แต่ถ้าแต่งหน้าและไม่ทามันก็จะไม่ได้ ถูกไหม คือพี่นุกกี้มีตัวช่วยค่ะ แพนพิล่าค่ะ บอกเลยว่าทำไมถึงชอบตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้สีปากของพี่นุกกี้เป็นสีธรรมชาติ เหมือนแบบว่าเป็นคนปากสีชมพูมาตั้งแต่กำเนิด คือทาแล้วดูเหมือนไม่ทา คือชอบแบบนั้นอะเข้าใจป่ะ แล้วเราแต่งแต่งแต่งหน้าแต่งตัวออกไปกลางวันอะคือบางครั้งเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทาปาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมทาปากอะเวลากินน้ำกินข้าวกินช้อนแล้วลิปมันติด แต่ตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีการติด ไม่มีเยิ้มไม่มีเหนียวเหนอะหนะ สามารถกินนมกินน้ำก็คือติดทนจริงๆค่ะ และก็ บำรุงไปพร้อมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดู เดี๋ยวรอสักพักนะคะ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสี เหมือน คนปากสีสุขภาพดีอ่ะ เหมือนเป็นแบบคนปากชมพูตั้งแต่กำเนิดอ่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปสักปากให้เป็นสีชมพูด้วย ตัวเนี้ยเอาอยู่ นี่ค่ะ นะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งให้มันแห้งก่อน มันไม่ใช่ลิปกลอสนะคะ เพราะไม่มีความมันไม่มีความเยิ้นเลย คือมันจะเหมือนกับว่าติดไปกับปากเราแล้วเปลี่ยนสีทันที แล้วก็พร้อมบำรุงด้วยสำหรับใครที่ดูดบุหรี่จัด เอ่อ ปากดำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเหมือนกับว่า เออ ปากไม่สีชมพู ปากแบบไม่เป็นสีชมพูธรรมชาติ ต้องอาศัยลิป บางครั้งไม่ชอบทาลิป อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ แก้วน้ำนี้สีขาวนะ พี่นุกจิบให้ดู ติดไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่ติดเลย เห็นไหม ไม่ติดเลย คือมันเลิศมากอะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นสีชมพูอย่างเงี้ยทั้งวันน่ะ เข้าใจไหม คือวันหนึ่งเติมแค่ครั้งสองครั้งพอค่ะ บอกไว้เลยนะว่าเลิศมากตัวนี้ และที่พีคที่สุดก็คือทาหัวนมเป็นสีชมพูได้ แล้วบำรุงปากไปพร้อมกันด้วยค่ะ มันจะคอยปรับเปลี่ยนสีผิวให้เป็นสีชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อี เอ็ม เอส หกสิบ ใครที่สนใจนะคะ ก็สั่งกับพี่นุกกี้ พี่นุกกี้ทิ้งไลน์ไว้นะ อ่ะโอเค แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ไปหาแม่เทพกัน ก็แต่งได้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะ ผ่านอยู่ปะเนาะ เออ แต่ลิปนี้เห็นไหม เลิศจริงๆค่ะ ลิปตัวนี้ โอเค ไปหาคุณแม่เทพกันเลยค่ะ เดินสวย คุณ
ป้าเบื่ออีเหี้ยนี่ทั้งวันเลยว่ะ
คุณแม่คะ นุกกี้สวยไหมคะทักทายเพื่อนๆเลยค่ะ
มึงไม่อายลูกค้าเหรอนั่น
ไม่โอไม่อายอะค่ะ นี่
สัตว์เอ้ย ไปซื้อคุณข้าวเหนียวคุณแม่หน่อยนะ
แม่ให้ไปซื้ออะไรนะ
ข้าวเหนียว
นุกแต่งตัวญี่ปุ่นต้องไปซื้อข้าวปั้นแซลมอนชูชิสิให้ไปซื้อข้าวเหนียวได้ยังไง
พี่อ่ะ
แต่งตัวออกจะเป็นคาวาอิเนะให้ไปซื้อข้าวเหนียว บ้าหรือเปล่าคะเพื่อนๆ
ข้าวเออข้าวปั้นมาจิ้มกับปลาแดกปลาลูกปากนี่
นุกกินไม่เป็นนุกกินแต่พวกชูชิกับแซลมอน นุกแต่งตัวเป็นญี่ปุ่นให้เกียรตินุกด้วยค่ะคุณแม่ โอเคค่ะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวพี่นุกกี้ออกไปซื้อข้าวปั้นให้คุณแม่ก่อนนะคะ แหมเราแต่งหน้าออกจะเป็นคาวีเนะให้ไปซื้อข้าวเหนียวบ้าหรือเปล่า ซื้อข้าวปั้นห่อสาหร่ายนะคะ คุณแม่เอากี่อันคะ
สองห่อ
โอเค แค่นี้นะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรละบ๊ายบาย ตาโหดหรอ